วันนี้ผมได้ไมค์นะครับ ไมค์เป็นไมค์แบบ wireless นะครับ เอาไว้ไลฟ์สดนะ เดี๋ยวแกะมาให้ดู นี่ตัวนี้เลย เป็นไมค์ที่ใช้กับมือถือนะครับผม เป็นไมค์ไลฟ์สด เป็นไมค์อัดคลิปวิดีโอนะครับ นี่ ของ Boya เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูว่าไมค์เนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับผม ตัวใหม่ล่าสุดเลย เป็นช่องเสียบแบบ USB Type C นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวกล่องที่เขาให้มาเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับ นี่ได้มาพร้อมกระเป๋าเลยนะ ผมเอาอุปกรณ์เนี่ยที่เขาแถมมาเนี่ยทุกอย่างใส่เข้าไปในกล่องนี้ กล่องนี้สามารถเก็บได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จนะครับ หรือว่าจะเป็นที่ซับเสียงก็จะมีอยู่สองอันนะครับ เพราะว่าไมค์มีสองตัว ตัวรับมีหนึ่งตัว แล้วก็แถมเป็นสายชาร์จนะ เอ่อ เป็น USB A to C แล้วก็ด้านหลังนะครับ ในตัว ในตัวกล่องเก็บเนี่ยจะเป็นที่ชาร์จด้วยนะครับ ช่องเสียบจะเป็น USB C นะ แล้วก็มีซิปนะครับ มีซิปรูด เปิดขึ้นมาก็จะเป็นแท่นชาร์จ กล่องชาร์จแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูความสวยงาม มีตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวรับสัญญาณสามารถใช้ไปแล้วก็เสียบสายชาร์จไปด้วยได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Official นะครับ เป็นของ Boya นะครับ มีบล็อกให้อย่างดีเลย บล็อกเก็บของได้ด้วย เก็บสาย เก็บตัวซับเสียงได้ด้วยนะครับ ผมก็จะเก็บไว้แบบนี้นะครับ ที่สำคัญคือตัวกล่องนี้มันชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ บอกสถานะแบตตรงนี้ด้วยนะ ถือว่าดีมากๆ เดี๋ยวผมจะ test เสียงให้ดู เดี๋ยวลองไปดูกันอ่า เดี๋ยวผมจะมาทดสอบไมค์นะครับ ไมค์ตัวที่หนึ่งนะ ไมค์มีสองตัวนะครับ ไมค์ตัวที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะลองทดสอบเดินไปรอบๆนะ มันจะมีเสียงลมเสียงบริเวณรอบๆประมาณนี้เลยนะครับ ผมใช้เสียงปกติที่ไม่ได้เสียงดังมากนะฮะ ไมค์อยู่ประมาณนี้ อันนี้ไมค์ตัวที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ ไมค์ตัวที่หนึ่งนะครับ ทดสอบทดสอบหนึ่งสอง ฮัลโหล test ก็จะมีเสียงบริเวณรอบๆข้างนิดนึงนะฮะ โอเค เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ตัวซับเสียงนะ โอเค อันนี้ไมค์ตัวที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบไมค์ทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวลองมาดูอ่าตัวนี้เป็นไมค์ตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทดสอบเลยนะครับ ผมใช้คำพูดใช้เสียงปกตินะ ไม่ได้ไม่ได้ดังมากนะครับ จะลอง test และทดสอบว่าไมค์ดูเสียงดีแค่ไหนประมาณไหนนะครับ เสียงประมาณนี้เลย เสียงดีใช้ได้นะครับ ไมค์ Boya นะครับ ตัวนี้ตัวที่สองนะ โอเค